มาอีกแล้ว เนน มาอีกแล้ว คนเอาไปทิ้ง แล้วเดินตามเนนมา
ครับ มันยังมาหาครับตอนไปเป็นนะครับ
ตอนไปเปิดน้ำก็เดินมาหา เนน พี่เนนครับพี่เนนครับมีแมวมาให้อีกแล้ว กลัวหมา เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ตัวเมีย ดูนม โอ้ยตาย แมวท้องแน่เลย
โอ้วันจอบ
อยู่นี้ก่อนลูกอยู่นี้ก่อน อยู่นี้ก่อน
จำมันอยู่อย่างนี้ครับแก ยังมาหาผมไหม
มันหิวท้องด้วยท่าทางเพราะนมโตมากเลย โอ้ยอีกกี่ชีวิตเนี่ยในเนี้ย ตายตาย
โอ้เสียดาย
กินข้าวลูกมีข้าวมีน้ำให้อยู่ในกรงนี้ไปก่อน ยังกลัวอยู่ให้เขาปรับตัวก่อนนะคะ ไหนดูหน่อยสิลูก ดูหน่อยสิ โอ้ นอนเหรอลูก ไม่กินข้าวอันนี้มีทั้งอาหารเปียก มีทั้งอาหารเม็ดมีทั้งน้ำเลยลูก ไม่กินเหรอลูกฮะ ง่วงนอนเหรอลูกผอมมากเลย กลัวนะคะเห็นใครเดินไปมาก็กลัว มีขู่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาไปให้ หมอดูนะลูกนะอัลตราซาวด์ดูนะง่วงนอน สงสัยก็คงไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ อากาศร้อนไม่เอาผ้าไม่เอาที่ปูนะลูกเนาะอากาศมันร้อน นอนพื้นนี่แหละเย็นสบายนะ นะ สิลูกดูสิ แม่จับดูสิ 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 ดูหน่อยลูกแม่ดูหน่อย อึบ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 
เก็บไปปั้นน้องกิน
จ๋าจ๋า หน้าตาก็ไม่มีขี้หูขี้ตานะคะจมูกก็ไม่แห้ง แม่ดูสิลูก แม่ดูสิ ท้องหรือว่าอะไรดูนมสิเนี่ย โอ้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  ท้องหรือว่าเพิ่งคลอด โอ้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  เดี๋ยวแม่ดูก่อนลูก ดูนม น่าจะท้องนะคะ ถ้าเพิ่ง ไม่ใช่ที่แม่ดูนี่คือจะดู เหมือนมีรอยดูดนมหรือเปล่า เหมือนมีรอยดูดนมหรือเปล่า หนูมีลูกหรือเปล่าลูก ที่ดูนี่คือแม่เกียงกลัวว่า เขาจะคลอด ลูกออกมาแล้ว ทิ้งลูกไว้อย่างเงี้ยค่ะเขาเดินมาหาคนเพื่อมาหาขอกินประมาณนี้ค่ะ ที่แม่เกียง อยากดูของเขาคืออย่างนี้นะคะเราจะได้ไปช่วยลูกเขาทัน ไหนแม่ดูหน่อยสิลูกไหนแม่ดูสิ โอ้ โอ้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  น่าจะท้อง ดูแล้วน่าจะท้อง หนูท้องเหรอลูก หนูท้องเหรอ
อะไรหนัก
ผอมมาก ท้องแหละมีลูกอยู่ในท้องเขา จับแล้วดูมีลูกอยู่ในท้องนะคะ เขาท้อง เฮ้ย เอาอีกแล้วนะแม่นี่เนาะ นมเป่งเลยนะคะ ไม่รู้ว่าลูกเขาจะออกมาสมบูรณ์หรือเปล่า หน้าตายังสดใสอยู่เลยนะคะเนี่ย หน้าตายังไม่นี่นะกินข้าวมาลูกมาแม่ป้อนข้าวมา มาแม่ป้อนข้าวนะ กิน กินแล้วกินแล้ว กินแล้วไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวลูกอ่ะ เออนั่นแหละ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  เออกินแล้วกินแล้วกินแล้วอ่ะลูกอ่ะ กินซะคราวนี้กินซะเออ ต้องให้ป้อนต้องให้รู้รสก่อนถึงจะกิน อ่ะกินซะลูกกินซะ เก่งก็กลัวเขากัดเนาะเมื่อกี้อ่ะ กินซะนั่นแหละ หิวหิวหิวมากหิวมากโอ้ยหิวมากไม่ได้กินมากี่วันแล้วลูกฮะ ไม่ได้กินมากี่วันแล้ว หิวหิว ไม่ได้กินมากี่วันแล้วลูกมัวแต่กลัวนะคะ โอ้ยหิวมากเลยแม่หิวมาก โอ้ยน่าสงสาร หิวมากเลย ไม่รู้เขาอดมากี่วันแล้วนะคะเนี่ย เป็นแมวท้องด้วย ตามที่ดูนมเขาเนี่ยเป็นแมวท้องนะคะ และจับท้องเขาเนี่ยเหมือนมีตัวแมวอยู่ข้างใน แต่ อยากให้แน่ใจก็คือต้องเอาไปอัลตราซาวด์พรุ่งนี้นะคะ อัลตราซาวด์พรุ่งนี้ ขอความเมตตาน้องด้วยนะคะ แม่เกียงจะเอาน้องไปหาหมอนะคะพรุ่งนี้นะคะ ช่วยน้องด้วยนะคะ อาหารเปียกหมดต่อด้วยอาหารเม็ด ต่อด้วยอาหารเม็ดอาหารเปียกหมดแล้วต่อด้วยอาหารเม็ด มาเดี๋ยวอาหารเปียกมาอีกซองนึงลูกมาใหม่แล้วโอ้กินอาหารเม็ดโอ้ยหิวหิวหิว หิว หิวมากเลย โอ้ยเอามาอีกซองหนึ่งแล้วนะคะเมื่อกี้ครึ่งซองให้กินครึ่งซองดูก่อนอันนี้มาใหม่อีกซองหนึ่ง อยู่ในป่านะคะไม่รู้จะกินอะไรนอกจากแมลงนะคะกับหนูนะคะอยู่ในป่า ตอนนี้ได้กินแล้วลูกได้กินแล้ว ได้กินแล้วนะโอ้ยน่าเวทนาเหลือเกิน อดมาสักกี่วันแล้วลูกไหนจะลูกในท้องอีก อดมากี่วันแล้วลูก หน้าตาเขาเหมือนขนุนนะคะมีตรงกลางเหมือนขนุนเหมือนเจ้าขนุนเนี่ย มีตรงกลางๆตรงนี้เหมือนเจ้าขนุนเลย หน้าตาน่าเอ็นดู กินนะลูกกินเยอะๆนะ กินให้อิ่มนะลูก ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกินไปเลยกินไปเลย กลัวหมาเห็นหมามา หมามาหน้าประตู ไม่ต้องกลัวลูก กินข้าวอิ่มแล้วนะลูกเนาะ น้องไข่ดาว ตั้งชื่อว่าไข่ดาวก็แล้วกันนะคะ กินข้าวอิ่มแล้ว ปูผ้าให้นอน นอนก่อนพักผ่อนนะลูกนะ อย่างน้อยหนูก็ได้กินข้าวอิ่มแล้วแหละมื้อนี้วันนี้นะ จากที่อดมานาน อดมาหลายวัน ทิ้งไม่ได้จริงๆ ปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆ ฝนตกหนักๆ ไม่รู้ไปหลบฝนที่ไหนมา ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน ลำบากมา ก็ต้องช่วยกัน ไม่รู้จะทำยังไง ไม่เอาลูก ถ้าเห็นสายตาเขาแล้วเนี่ย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะ เห็นสายตาน้องแมวแล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ที่จะปล่อยผ่านนะคะ ปล่อยพ่อพ่อแม่เข้าใจแม่เกียงด้วยนะคะ แม่เกียงไม่อยากรับแมวเพิ่มนะ แต่มันจำเป็นนะคะ แต่ถ้ามีท่านไหนที่อยากจะรับแมวเพิ่มก็บอกแม่เกียงมาได้นะคะ รับน้องไปได้นะ ถ้าไม่มีใครรับก็ต้องดูแลกันไปตรงนี้นะคะ ไม่รู้จะทำยังไง เขากินอิ่มแล้วให้เขานอน นอนพักผ่อนไป กินอิ่มแล้ว